สุขภาพดีเริ่มต้นที่การขับถ่ายฟรุตโตราดีท็อกรส mixed berry ดื่มง่ายน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์หุ่นสวยผิวใสในหนึ่งเดียว
นี่วันนี้ไม่มีพุงเลยจ้ะใส่เอวลอยมาเลย เพราะว่าเมื่อคืนกินตัวนี้ค่ะ นี่ฟรุตโตล่าคือตัวเนี้ยมันช่วยดีท็อกลำไส้ ล้างสารพิษของเสียออกมาหมดเลยเนี่ยดูดิเมื่อคืนกินไปแล้วมันดีท็อกออกมาคือพุงนี่แบนราบไปเลย ที่สำคัญนะตัวเนี้ยกินง่ายอร่อยมากค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของตระกูล mixed berry ตระกูล mixed berry จะช่วยเรื่องผิวขาวใส ที่สำคัญมี apple cider ช่วยลดความอยากอาหาร แล้วก็มีตัวชาเขียว ชาเขียวนี่จะช่วยล้างสารพิษ ลดไขมันสะสมตามหน้าท้องต้นขา และที่สำคัญนะ เขามีตัวโปรไบโอติก โปรไบโอติกตัวนี้นะคะ จะช่วยล้างลำไส้ออกมาทำให้เราถ่ายง่ายถ่ายคล่องขึ้นและนี่พุงแบนราบแบบนี้เลยจ้ะ แล้วเขาให้กินก่อนนอนไง นี่เดี๋ยวลูกกลับบ้านไปก็คงอาบน้ำนอนพอดีแล้วก็ขอกินเลยละกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอยู่กับเรานะคะแน่นอนว่าวันนี้เรามาบอกว่า
อืม
Shop Dee สินค้าดีราคาดีโดนใจแน่นอน
อืม
ไม่ว่าคุณนะจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะรายการของเราจะพาคุณมาเปิดโลกมาช้อปปิ้งสินค้าที่ดีราคาที่เด็ดอย่างแน่นอน
ใช่ ค่ะ โอ้
ซึ่งวันนี้อยู่กับเราสาวๆนะจ๊ะกับแอมธนากรสุจกุลค่ะ
และจิงเกิลวิภานีค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราทั้งสองคนก็จะพาคุณมาทำความรู้จักกับสินค้าที่แบบว่าเฮ้ยดีต่อร่างกาย
อืม อ๋อ
ว่าแต่ว่าคุณผู้ชมขาเป็นหรือเปล่าที่แบบว่าเฮ้ยอยู่ๆก็ท้องผูก
เฮ้ย
ขับถ่ายไม่ได้เบ่งแล้วเบ่งอีกเบ่งจนเจ็บไปหมดแล้วมันก็ไม่ออก
เฮ้ย จริงเป็นบางทีเป็นพี่แอมเออ
เป็นปะเออเนี่ยเห็นไหมแอมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นนะคะในเรื่องของการขับถ่ายแล้วคุณลองคิดดูสถานการณ์ณปัจจุบันเนี้ย
อืม ค่ะ อ่ะ
เฮ้ยเราอะต้องหันกลับมาใส่ใจตัวเองรักตัวเองให้มากยิ่งขึ้นยังไม่พอทุกคนคุณเนี่ยนะน่าจะกำลังเป็นกังวลกันอยู่ในเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานเฮ้ยหลายคนบอกว่าถ้าหากว่าภูมิตกแล้วยังไงต่อฉันอาจจะแบบว่าไปติดเชื้อโรคอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อืม อ่า จริง
อ๋อนี่แหละคุณผู้ชมค่ะคุณรู้หรือไม่ว่าการดูแลตัวเองนั้นนะเริ่มต้นได้ง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่การที่เรามีการขับถ่ายที่ดีขึ้นนั่นเอง
ค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่แอมไอที่พี่แอมพูดสุขภาพดีภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานเนี้ย
ทำไมทำไม อ้อ อ้อ
มันจะเกี่ยวกับการขับถ่ายยังไงคะ
เกี่ยวมากๆเลยคุณผู้ชมรู้ไหมว่าการที่เราเนี่ยขับถ่ายเข้าห้องน้ำมันคือการที่เราขับของเสียออกจากร่างกาย
อืม ค่ะ
เออเมื่อไหร่นะคะที่ร่างกายของเราขับของเสียออกไปนะมันก็จะส่งผลต่อในเรื่องของการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานั่นเองคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะคุณลองสังเกตตัวเองดีๆว่าเฮ้ยบางทีนะ
อ๋อ อืม
เราอะเผลอพลั้งรับประทานนู่นรับประทานนี่กินจุบจิบกินจุบจิบไปเรื่อยเป็นปะ
อ่า อ่า <laughs> เป็น
เป็นทุกคนเป็นหมดเผลอพลั้งรับประทานกินเข้าไปก็จะรู้สึกว่าอึดอัด
อืม จริง ค่ะ
อึดอัดโอ๊ยนั่งก็ไม่ได้นั่งก็อยากจะแบบว่าปลดกระดุมปลดซิปออก
เฮ้ย จริง เอ้ยอันนี้เหตุการณ์จริง
ใช่ไหมเหตุการณ์จริงนี่แหละแล้วก็จะเป็นหลายคนหลายครั้งเลยค่ะคือพอกินเข้าไปนะติดต่อกันสองสาม
ใช่ อ่ะ
วันกินเยอะเริ่มไม่ขับถ่ายขับถ่ายยากขึ้นขับถ่ายทีก็ปวดไปหมดเจ็บไปหมดมันก็ไม่ออกเพราะการที่เราไม่เข้าห้องน้ำเนี่ยนะพุงยื่นหน้าท้องยื่นส่วนเกินมาเนี่ยนะคะมันสามารถขยายไซส์ระเบิดไซส์ของเราได้เลยกลายเป็นว่าขยายเพียงแค่สองนิ้วเราก็เปลี่ยนไซส์แล้วนะ
ค่ะ เออ จริง
จาก S เป็น M อย่างเงี้ย
เออจริงแล้วอย่างก็นะพี่แอมก็เป็นคนที่ชอบกินมากไม่ว่าจะหมูกระทะชาบูปิ้งย่างหรือว่าแบบว่าหมูสามชั้นทอดเกรียมเกรียมน้ำมันเยอะๆติดมันอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ อ๋อ โอ้โห โอ้โห เออ โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ย
เออคือแบบว่าฟินมาก
ชอบเหรอ นี่ไง
ยิ่งเวลาที่ถ้าสมมุติว่าก็นี่แบบว่าตอนทำงานเยอะๆช่วงไหนงานเยอะทำงานหนักๆเหนื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วได้กินของที่เราชอบ
เออ
คือแบบอ้ายฟินสุดๆพี่แอม
มีความสุขมันมีความสุขแค่ชั่วขณะหนึ่งประหนึ่งความรักเท่านั้นละค่ะน้อง
จริง ใช่
พี่จะบอกให้ว่าเราเนี่ยนะมีความสุขในตอนรับประทานแต่พอมันหมดมือนั้นไปอ่ะเฮ้ยเราจะเจอกับความทุกข์ที่แท้จริงเพราะว่านอกเหนือจากนั้นนะให้คุณสังเกตดีๆจากคุณเนี่ยที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้แต่อย่างใดแต่วันดีคืนดีตื่นมาคันคันอยู่ๆก็คันอยู่ๆก็เฮ้ยอะไรบนที่นอนหรือเปล่า
อืม อ่ะ จริง ค่ะ จริงแพ้ใช่ไหม
แพ้ผื่นขึ้นผิวเนี่ยโอ๊ยเป็นปืดแดงบ้างอะไรบ้างคุณรู้ไหมคะนั่นแหละเกิดจากการที่ในลำไส้ของคุณน่ะมันมีแต่ของเสียคุณไม่ขับถ่ายของเสียออกหรือบางครั้งคุณไม่ได้ทำการดีท็อกลำไส้ด้วยซ้ำไป
เฮ้ ย อ่ะ อ๋อ อ๋อแล้วแล้วอย่างนี้คือมันต้องทำยังไงบ้างคะพี่แอม
เออ อ่ะง่ายๆเลยค่ะคุณคะนี่คุณก็คือจะต้องอยู่กับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟุตโตรา
อ๋อ อ่า นี่เลยอ่ะ
นี่เป็นดีท็อกซ์นั่นเองซึ่งแอมเองก็รับประทานอยู่รับประทานง่ายด้วย
อ๋อแล้วมันดียังไงฟุตโตราตัวเนี้ยที่พี่แอมบอกมาเนี่ย
อืม บอกเลยว่าดีมาก
อืม
สิ่งนี้เนี่ยนะเขามีสารสกัดที่รวมเอาไว้กว่า สิบเจ็ด ชนิด
โห
สิบเจ็ดชนิดคือเยอะมากเลยนะใช่ไม่ว่าจะเป็นผงของ
เยอะมาก
Apple Cider เองนะคะหรือว่าแม้แต่จะเป็นสารสกัดจากชาเขียวหรือนี่ที่เราเรียงรายอยู่ข้างหน้าเบอร์รี่หลากหลายตระกูลมาครบ
ค่ะ อ่า อยู่ในนี้เลย
อยู่ในนี้ยังไม่พอนะเรามีตั้งแต่สารสกัดจากส้มเช้งก็มาโอ้ยสารสกัดจากลูกพรุนก็มีสารสกัดจากมะเขือเทศด้วยนะคะรวมไปจนถึงสารสกัดจากคามูคามู
อ่า ค่ะ อ๋อ เฮ้
ซึ่งเนี่ยแหละคือสิ่งที่สำคัญมากที่ร่างกายของเราต้องการจิงเกิล
ย ค่ะเออจริง
คามูคามูเนี่ยเคยได้ยินปะ
เคยได้ยินเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นด้วยใช่ไหมพี่แอม
เคยได้ยิน ใช่ถูกต้องจำเป็นต่อร่างกาย
อืม ค่ะ
และที่สำคัญถ้าหากว่าให้เปรียบเทียบนะตัวของคามูคามูเนี่ยเขามีวิตามินซีสูงมากทุกคน
โอ้
สูงขนาดไหนสูงเทียบเท่ากับการที่รับประทานส้มสามสิบลูก
โห อันนี้เยอะมาก
นี่ไง
สามสิบ ลูกเฮ้ย
แต่ยังไม่พอว่าสารสกัดเยอะแล้วคุณคะ มาดูส่วนนี้
อืม
ในนี้เนี่ยนะทุกคนเขามีสารสกัดจากโปรไบโอติกนะคะ แล้วก็พรีไบโอติกเขาคืออะไร
อืม
เขาคือจุลินทรีย์ที่ดีต่อร่างกาย คือโดยปกติแล้วว่าร่างกายของเราจะมีอยู่แล้ว
อืม
แต่บางคนมันมีไม่เพียงพอ มันก็ต้องเสริมเติมเข้าไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากเราสังเกตในท้องตลาดเนี่ย ถ้าหากเป็นผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์เนี่ยจะไม่ค่อยมีหรอกที่จะมาบอกว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ดีที่ใส่เอาไว้อยู่ในซองนี้
ค่ะ อาจริง
หรือถ้ามีก็จะมีอย่างใดอย่างหนึ่ง
อือฮึ
แต่สำหรับฟุตโตราค่ะ มาครบจบ เพราะถ้าหากว่าเขามาครบทั้งสองอย่างนะ ซึ่งเป็นเรียกว่าจุลินทรีย์ที่ดีต่อร่างกาย รวมเอาไว้
อา
เขาจะทำงานควบคู่กัน ขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้ เพราะว่าถ้าหากเขาอยู่ด้วยกันนะ เขาจะช่วยกันเสริมประสิทธิภาพในการทำงานนั่นเอง และทำให้คนที่บอกว่าขับถ่ายยากค่ะ นั่งก็แล้วเบ่งก็แล้ว
อา
กล่อมตัวเองก็แล้ว ทำทุกอย่างและ
อา
สองสามวันไม่ถ่าย สัปดาห์หนึ่งไม่ถ่าย จากที่คุณเป็นคนธาตุหนัก คุณก็จะขับถ่ายได้ง่ายขึ้นด้วย
เออจริง
เออ
คุณผู้ชมต้องลองคิดดูนะแต่ละวันที่เราทานอาหารเข้าไปแต่ละมื้ออย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แล้วมันเข้าไปอยู่ในท้องของเราเออ
อืม
เรากินไปสามมื้อ
ค่ะ
แต่ถ้าสังเกตดูจริงๆ เวลาที่เราขับถ่ายแต่ละทีอะมันออกมาแค่นิดเดียว
อ่ะ ใช่
ออกมาบางทียังไม่เท่ากับที่มื้อนึงเรากินเลยอะ
คืองงมากเลยเมื่อคืนกินหมูกระทะทำไมออกมาแค่เศษผัก
เออ เฮ้ย เฮ้ย คือมันนิดเดียวใช่ไหมแล้วที่เหลือมันไปเก็บอยู่ตรงไหนใช่ไหม
เอ้า เอาจริงไหมมันออกมาชิ้นเดียว นั่นน่ะส
เอิอ แล้วยิ่งนานวันเข้านานวันเข้ามันเข้าไปสะสมในร่างกายของเรา
ค่ะ เฮ้ย
เท่ากับว่ามันเป็นสิ่งเสียแบบเป็นของเสียในร่างกายเราเลย
โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว เอ
เออ
อ
จริง
นี่ แล้วยังไงต่อเนี่ย ถ้าหากว่าคุณรับประทานตัวนี้นะ
ใช่
ทุกคนค่ะ
อืม
คุณจะไม่มีอาการปวดท้องบิดใช่ไหม
เออ ใช่ เพราะอย่างที่บอกที่เมื่อกี้ที่แอมพูดเลย
อืม
ทั้งพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกตัวนี้จะมาช่วย
อืม
ช่วยให้การขับถ่ายของเราอ่ะมันคล่องขึ้น ง่ายขึ้น
ว้าวโอ้โห
เอาง่ายๆนะ ถ้าสรุปง่ายๆ
ค่ะ
มันจะทำให้การขับถ่ายของเราอ่ะคล่องแล้วไม่ปวดบิด ไม่แบบว่าปวดแบบปวดมวนท้องอ่ะเวลาขับถ่ายอ่ะ
คือบอกเลยนะ ว่าพี่อ่ะเคยมีประสบการณ์แย่จากการปวดบิดของการรับประทานดีท็อกซ์ รู้สึกขนลุกซู่เวลาอยู่บนทางด่วนนะคะคุณ
แล้ว โอ้โห มันเห็นภาพเลยใช่ไหม
ทุกคนบอกว่าฉันดูโฆษณาเขาก็บอกว่า โอ้ยรับประทานไม่ปวดบิด โอ้ยรับประทานจิบสวยๆ
อ้าว
ตอนกลางคืนตื่นเช้ามาเข้าห้องน้ำเธอกินไปยังไม่ถึงชั่วโมงเลย ฉันยังอยู่บนรถอยู่เลย
เฮ้ ย
ขนลุกซู่บิดแล้วบิดอีกบิดซ้ายทีบิดขวาทีโอ
จริง อ้ย่างนั้นมันทรมานมากเนี่ยแอม
ไม่ไหว ถูกต้อง แต่ว่าฟุตโตราทุกคนค่ะแอมรับประทานแล้วบอกเลยว่าไม่ปวดบิดแน่นอนนี่
จริง อ้อ อ่า
เพราะว่าเขาก็มีทั้งโปรไบโอติกพรีไบโอติกเนาะที่ทำงานควบคู่กัน
ค่ะ อ่าจริง
อืม ใช่แล้ว แต่ยังไม่พอทุกคนค่ะนอกเหนือจากสารสกัดจากธรรมชาติเยอะแยะมากมายเนี่ยนะ
ค่ะ
แน่นอนว่าเขามาจากผักผลไม้ สิ่งที่ตามมาคือเรื่องของวิตามิน วิตามินเนี่ยเขาก็จะเข้ามาอยู่ในร่างกายของเราค่ะทำให้ผิวของเรานะคะ
ค่ะ
โอ้โห สวยสะพรั่งนะ ก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการดูแลผิวพรรณ มีส่วนช่วยนะคะในการขับเรื่องของเสียต่างๆออก
อืม
มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ส่วนใครที่บอกว่าแม่จ๋าอยากรับประทานทุกวันแต่ว่ามันหวานจังเลย เฮ้ยมันหวานจากน้ำตาลหรือเปล่า
อ๋อ
บอกได้เลยว่าตัวเนี้ยหวานศูนย์เปอร์เซ็นต์จากน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลเลย
เฮ้ย
เป็นความหวานจากหญ้าหวาน
อ๋อให้ความหวานแทนน้ำตาล
เออ ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มาสายกินคลีนคุมแคล
อ่าคุมความหวาน
คุมความหวานหรือแม้แต่คุณแม่แม่คุณพ่อพ่อท่านใดที่เริ่มมีเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเส้นเลือดแล้วเนี่ย
อ๋อ อืม ค่ะ
คุณรับประทานได้แน่นอนค่ะ
อ๋อแล้วนอกจากดีขนาดนี้แล้ววันนี้พี่แอม
อืมดีไหม ค่ะ โอ้ย วันเนี้ย
มีอะไรอีก
เจจัดโปรโมชั่นมาให้บอกเลยนะคะว่าเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มค่า
อ่า
คุณจะเฮคนเดียว
ค่ะ
คุณจะเฮกับกลุ่มเพื่อนก็ได้
ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ได้หมดเลยอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อืม
โปรโมชั่นดีๆของเราที่เราจัดมาให้ค่ะ ปกติแล้วนะคะฟุตโตร่าหนึ่งกล่องนะ บรรจุไปด้วยสิบซองนั่นเองนะคะ จากราคาปกติ หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ทุกคนค่ะ ตั้งใจฟังให้ดีบอกแล้วว่าเฮคนเดียวก็ได้
อืม
เฮเป็นกลุ่มแก๊งก็ได้นะคะ จัดไปเลยค่ะกับซื้อ
อ่า
สาม กล่องนะคะ จากราคาเนี่ยนะ สองพันเจ็ดสิบ บาท คุณไม่ต้องจ่าย คุณเก็บเงินเอาไว้ จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น
โอ้ยคือคุ้มมากดีมาก
ดีมาก และที่สำคัญไม่ต้องบวกเพิ่มกับค่าจัดส่ง เพราะเราส่งฟรีทั่วประเท
ว้าวเย้คือคุ้มมากคุณผู้ชม
ศ คุ้มมาก
คุ้มจริงๆคือคุ้มที่แบบว่าเอาง่ายๆสามกล่องเนี้ยจะกินคนเดียวก็ได้
ค่ะ อืม ใช่
หรือถ้าเกิดว่าใครมือใหม่อยากหัดทดลองอย่างนี้ไปแชร์กับเพื่อนหารกับเพื่อน
ค่ะ อืมอืม
ได้แบบสวยหุ่นดียกแก๊งกันไปเลย
วู้ work มากเลยอะ
เฮ้ยคือมันดีมากโทรเข้ามาเลยค่ะตอนนี้ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก หก สอง หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะคะ at sign ดับเบิลยู เอ็ม ที วี และอีกหนึ่งช่องทางค่ะเข้าไป search เลยที่ Facebook ของเราค่ะ
ฟุตราไทยแลนด์เพจหลัก
อืมใช่แล้ว
ที่สำคัญนะพี่แอมเขามีจัดส่งฟรี
จ้า อ๋อ
หรือว่าใครที่ยังไม่อยากจ่ายตอนนี้ยังไม่พร้อมโทรมาแจ้งรับสิทธิ์ก่อนก็ได้
ค่ะ อ่า โอ้
ใช่แจ้งได้เข้ามาเลยแจ้งโทรเข้ามาบอกชื่อบอกที่อยู่บอกเบอร์โทร
ย ค่ะ อ่า
แล้วเงินเข้าปุ๊บเงินเดือนเข้าพร้อมจ่ายปุ๊บค่อยโทรโอนแจ้งจ่ายแล้วทีนี้ทีมงานจะจัดส่งให้เลย
อ่า โอ้ย ดีจังเลย
นอกจากนี้ที่สำคัญสามารถชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้
ค่ะ นี่มีบริการเก็บเงินปลายทางไปอีก
โอ้
เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะย้ำนะกับราคานี้
เออ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท คุณได้ไป สาม กล่อง กล่องหนึ่งสิบซอง รวมแล้วเป็น สามสิบ ซอง สวยๆ หุ่น เอล เอส สุขภาพดี เสริมภูมิคุ้มกันไปด้วยในตัวเลยนะคะ
อืม
จะส่งฟรีทั่วประเทศด้วย อ่า นี่คือโปรโมชั่นของเรานั่นเองนะ คุณผู้ชม แอมเชื่อว่าหลายคนน่ะมีคำถามแล้วว่าเอ๊ะ
อ่ะ ค่ะ
แล้วฟุโตราดื่มอย่างไร เหมาะกับใคร
อ่า
จิงก็รู้ไหมคะ
รู้คือในหนึ่งกล่องนี้ค่ะหนึ่งกล่องจะมีสิบซอง
เฮ้ย ค่ะ อืมอืม
เอาง่ายๆหนึ่งซองทานได้หนึ่งครั้งสิบซองทานได้สิบครั้ง
อู้หู
เออ แล้วชงง่ายๆพี่แอม
ค่ะ
ชงง่ายมากในซองนี้มันจะเป็นผงเอาไปผสมกับน้ำ
อ่ะอ่ะ ค่ะ
น้ำได้ประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
โอ้ย ก็โอเค
ใช่ จะเป็นน้ำอุ่นก็ได้
ดื่มได้
อุณหภูมิห้องก็ได้หรือน้ำเย็นก็ยังได้เลยนะพี่แอม
ค่ะ อืม สดชื่น
เพราะว่าตัวนี้มันคนง่ายละลายง่ายมากๆ
อ
ง่ายจริงๆคือมันคนๆๆไปแล้วยกดื่มได้เลย
ืม ค่ะ เอาอย่างนี้ถ้าหากว่าพี่เป็นคนแบบธาตุหนักอย่างเงี้ย
อ่ะ
โอ้ยสามสี่วันขับถ่ายทีทำยังไงอะ
อ่ะอันนี้ไม่ต้องห่วง ถ้าหนักมากๆ แนะนำทานไปเลย สองครั้ง วันละสองซองก็ได้
โอ้ อ๋อ
อ่าแต่พอเราทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเริ่มขับถ่ายดีขึ้น
ค่ะ
ถ่ายง่ายขึ้น
อืม
อันนี้ก็ค่อยลดลงมาที่ซองเดียว
อืม อ่า
อย่างนี้ได้เลย
ก็คือได้หมดตื่นเช้ามาก็สักแก้วหนึ่งก่อนนอนก็สักแก้วหนึ่งแบบนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มรู้สึกว่าอ่ะฉันกลับมาบอกว่าขับถ่ายปกติ
ใช่ อะไรแบบนี้ ลื่นไหลแล้ว
น้องมา say hello ทุกเช้าได้ละ
อ่า อันนี้ทานแค่ซองเดียว
ก็ลดจำนวนอ่า
ก่อนนอนก็ได้
อ่า
ใช่แล้วตัวนี้อย่างที่บอก เห็นกล่องสีชมพูแบบนี้ทานได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลย
ค่ะ อืม อู้แต่แอมเชื่อนะว่าหลายคนน่ะเป็นกังวลอยู่
เออ
เพราะการที่เราจะเลือกอะไรเข้าปากเข้าร่างกายของเราอ่ะ
อืม
เราต้องมีความมั่นใจใช่ไหมซิงเกิล
ใช่เราต้องแบบเชื่อใจไว้วางใจสินค้า
ถูกต้อง ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับตอนนี้นะ แอมก็ทำการ list ข้อเรียกว่าทำให้คุณน่ะมั่นอกมั่นใจนะคะห้า
อ่า
ข้อ ห้า list มาฝากกันอันดับแรกเลยทำไมฟุโตราถึงน่าเชื่อถือ
ค่ะ
เพราะว่ามีพี่ๆศิลปินดาราเซเลบริตี้ไอดอล
อ๋
ต่างๆรับประทานกันเต็มไปหมดเลย
อ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะ หลายๆคนเนี่ยเปิดทีวีช่องไหนช่องไหนก็จะเจอแต่ฟุโตรา คือการที่เราจะเอาผลิตภัณฑ์เข้าสู่แบบว่าทีวีเข้าสู่ home shopping หรือว่าเข้าสู่อะไรอย่างเงี้ยโห
อ่ะ
ทุกคนรู้ไหมว่ากว่าจะผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การ on air ได้เป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก ต้องมีเอกสารรับรอง
อืม
เอกสารเรื่องของความปลอดภัย
อ่า
เอกสารผลงานวิจัยต่างๆ ยื่นเข้าไปถึงจะสามารถออกอากาศได้
อ่า
นี่ นี่แค่ข้อแรกก็
ก็ก็เริ่มไว้ใจแล้วอ้อ
น่ามั่นใจละ ถูกต้องนอกเหนือจากนั้นนะคะ ข้อต่อมาสังเกตข้างกล่องได้เลย เรามีเลขจดแจ้งอย.ชัดเจนถูกต้องถูกกฎหมายแน่นอน ยังไม่พอค่ะ เรามีสารสกัดนะคะที่เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติที่ดีต่อร่างกายสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกแน่นอน
อืม
นี่คือ สาม ข้อ เรามาต่อข้อที่
ค่ะ
สี่ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกคนแน่นอน โดยเฉพาะ
อืม
วัยเลขสามแบบดิฉัน
อ๋อ
สาววัย สามสิบ บวก อยากจะมีสุขภาพที่ดี อยากจะขับถ่ายอย่างเป็นธรรมชาติปกติแบบที่ไม่ต้องเบ่ง ไม่ต้องเครียดกับการเข้าห้องน้ำนะ
อ๋อ
ตัวนี้ตอบโจทย์สุขภาพก็ดี
ได้
แล้วก็ยิ่งวัยอย่างเงี้ยค่ะ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ แต่สำหรับวัยอย่างน้องๆ
อ่าเผื่อน้องๆหนูๆดูอยู่
วัยสาววัยใสเลขสองนำหน้า บอกเลยว่าสิ่งที่สำคัญคือเรื่องอะไร เรื่องผิว
อ่าจริง
ยังไม่พอ เรื่องสิว
ใช่วัยนี้สิว
ถอดแมสมานะ จะสิวเกลอะสิวกรังไม่ได้นะ
อืม
แต่ตัวเนี้ยเขาช่วย อ่ะ ถัดมานะคะ ในข้อที่ห้า list ข้อสุดท้าย
อืม
ตัวนี้เป็นดีท็อกที่ดีมากๆ เพราะว่าเขามีตัวที่เรียกว่าเข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันมากเพราะว่าจะมีทั้งวิตามินซี
อ่า
มีวิตามินต่างๆ ที่เข้าไปช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะหันกลับมาดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเอง รักตัวเองนะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตั้งแต่ตอนนี้กันดีกว่า
สุขภาพดีเริ่มต้นที่การขับถ่ายฟุตโตราดีท็อกรส mixed berry ดื่มง่ายน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หุ่นสวยผิวใสในหนึ่งเดียวคุณผู้ชมคะจริงๆเนี่ยจะต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าฟุตโตราที่เป็นผงผสมน้ำปกติเนี่ยรสชาติอร่อยอยู่แล้ว
อืม ค่ะ เออ ใช่
ให้นึกถึงพวกผลไม้รสเปรี้ยว mixed berry ต่างๆมันจะมีความแบบอมเปรี้ยวอมหวาน
อืมอืม สดชื่น
จริงใช่คือเขาจะมีความหอมอร่อยเปรี้ยวๆหวานๆอยู่ละ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาทำให้ดูว่าเจ้าฟรุตโตล่าตัวเนี้ยสามารถทำเมนูอะไรได้บ้างเราแบบว่าเพิ่มความหลากหลายว่าเฮ้ยนอกจากชงผงดื่มแบบน้ำปกติแล้วเนี่ยเขาจะสร้างสรรค์เมนูอื่นๆอะไรได้บ้าง
อ่ะ ใช่ เออ เฮ้ยเราสามารถรังสรรค์เมนูได้มากมายและที่สำคัญประสิทธิภาพของการทำงานของเขาอยู่ครบเนาะ
ใช่ อืม ใช่ยังคงแบบเต็มร้อยเหมือนเดิม
อ่าโอเค เพราะฉะนั้นค่ะ
เออ
ในเมื่อความอาวุโสเดี๋ยวดิฉันเริ่มต้นก่อนเลย เมนูแรกทุกคนค่ะ ที่เราจะพาทุกคนไปรังสรรค์กันนั้นนะคะ เรียกว่าทำง่ายๆ กับฟุตราเยลลี
ว้า
่
ว
นี่
ไหนพี่แอมโชว์เลย
อ่ะ เตรียมของเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวัตถุดิบส่วนประกอบของเมนูนี้มีอะไรบ้างค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะนี่เลยนะฟุตราหนึ่งซอง ในเมื่อที่เราทำเยลลี่เราก็ต้องมีนี่ผงเจลาตินค่ะเตรียมเอาไว้นะคะ
อ่า
ใช้โดยประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา ถัดมาค่ะนี่เลย เราก็เตรียมน้ำอุ่นเอาไว้หรือว่าน้ำร้อนเพื่อทำการละลายตัวของเจลาตินนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
อีกหนึ่งอย่างค่ะ นั่นก็คือน้ำอุณหภูมิห้องในการชงของเรานั่นเองทำให้แบบว่า
อ๋อนั่นคือฟรุตโตราใช่ไหม
ใช่นี่ ถูกต้องทำให้บอกว่าเขาละลายแต่บอกเลยนะละลายเร็วแน่นอน จะใช้น้ำแบบไหนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องใช้ได้หมดแล้วก็เตรียมแม่พิมพ์เอาไว้นะคุณผู้ชมค่ะแม่พิมพ์เนี่ยจะเป็นลวดลายแบบไหนก็ได้
อ๋อ
เริ่มต้นลงมือกันเลยนะคะ เริ่มต้นเลยเราจะผสมตัวของเจลาตินนะละลายทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ตักมานะโดยประมาณนะคะเนี่ยหนึ่งช้อนนะ
อ่า
อ่ะช้อนที่สองนะคะ เอาบอกว่านิดๆหน่อยๆ
แล้วก็คน
จากนั้นคนนะ
อ่าอันนี้จะเป็นผสมกับน้ำร้อน
คนเอาไว้ ใช่แล้วนะคะ เพื่อให้เขาละลายนั่นเองนะ ทิ้งเอาไว้แบบนี้นะ รอก่อนสักครู่หนึ่งไปกันต่อนะคะ ที่นี่เลยฟุตโตรานะคะ
อืม
จากนั้นฉีกซองค่ะ นี่ทุกคนคือฉีกง่ายอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาเทกับตัวน้ำอุณหภูมิห้องนะทุกคน เทไปแบบนี้เลย
ปึ๊บ เฮ้ย
เห็นไหม
นี่ขนาดยังไม่ได้คนยังไม่ได้อะไรมันเริ่มแบบมีความแบบละลายน่ิด
ใช จากนั้นนะคะ คนหน่อยเล็กน้อยค่ะ
ๆค่ะ
นี่ทุกคนค่ะดูเลยว่าเขาละลายง่ายมากเลย ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
คุณจะมาละลายกับตัวของน้ำอุณหภูมิห้องแบบนี้ก็ได้น้ำอุ่นก็ได้
อ่าฮะ
หรือใครอยากแบบว่าสดชื่นก็น้ำเย็นแล้วก็ใส่น้ำแข็งไปรับประทานดื่มได้เลยนะ
อ๋อ
ทีนี้ค่ะเราจะมาเทใส่ในตัวของเจลาตินที่เราละลายทิ้งเอาไว้นะคะ
ค่ะ
อ่าเทไปเลยนะ นี่ผสมไปได้เลยนะคะ
ว้าว
ว้าว ได้ครบถ้วนแล้วจากนั้นค่ะ คนนะให้เขาเข้ากันหน่อย
คน ค่ะ
นี่ อ่ะ
โอ้โหมันมีกลิ่นหอมนิดๆนะ
หอมเนาะ
ได้กลิ่นเหมือนผลไม้
กลิ่นดี
mixed berry คือหมด
อ่ะจากนั้นนะคะ เราก็คือทำการเทใส่ตัวของแม่พิมพ์เลยนะ
อ่า
อ่ะ อันเนี้ยก็คือจะใส่บอกว่านิดๆหน่อยๆก่อนละกันนะ เป็นตัวอย่างพอกล้อมแกล้มทุกคน
ค่ะ
จากนั้นนะคะ คุณก็คือเอาไปแช่เย็น
อืม
ใส่ตู้เย็นทิ้งเอาไว้ พอเขาเข้าที่เข้าทรงเข้าทางของเขา คุณก็คือเอาออกมารับประทาน
อ่า
เย็นๆนะคะ แบบนี้นั่นเอ
โอ้ย
ง นี
น่ารักมีความน่ารักสีสวย
่ มีความน่ารักสีสวยน่ารับประทานนะทุกคนค่ะอ่ะทำออกมานะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่ดึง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 พร้อมรับประทาน
อืม อุ้ยเด้งดึงน่ารัก
ใช่แล้วนะคุณผู้ชมค่ะเวลาของเรามีน้อยก็ขออนุญาตทำทิ้งไว้ก่อน
อ่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณคะคุณลองชิมดูซิว่ารสชาติเป็นอย่างไร
อ่ะขออนุญาตจัดเลยแล้วกัน
ได้เลยค่ะช้อนวางอยู่หยิบได้เลยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะว่ารสชาติความหวานที่คุณได้เนี่ยคือรสชาติอร่อยจากฟูโตราของเรานั่นเองนะคะแล้วก็เป็นหวานจากตัวของหญ้าหวานเพราะฉะนั้นไม่มีน้ำตาล
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยใครที่บอกว่าอยากจะได้ของรับประทานเล่นแบบนี้นะแล้วก็กินแล้วดีต่อสุขภาพแล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยนะคะแนะนำค่ะนี่เลยเมนูนี้จัดไปว่าแต่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
อืม อืม คือมันไม่ใช่แค่ใช้ได้นะมันคืออร่อยมาก
work ไหม ใช่ไหม
มันมีความแบบว่าเด้งดึงเด้งดึงอย่างเงี้ยน่ารัก
อ่าแล้วก็ความอร่อยก็คืออร่อยจากฟูโตราแหละเพราะอย่างที่เห็นค่ะว่าไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลยนอกจากผงของเจลาตินนั่นเอง
โอ้ ใช่ เออแล้วก็อย่างที่บอกคือมันมีความหวานนะ
อืม จ้ะ
พี่แอมบอกว่ามันคือข้อดีก็คือเขาไม่ใช่หวานจากน้ำตาล
อ่า ใช่
ทำให้กินแล้วสบายใจอ่ะ
ถูกต้องเห็นปะหนึ่งซองทำออกมาได้หลายชิ้นเลยอ่ะอันเนี้ยเป็นเมนูของเจเจของน้องละคะ
เออ เออ มีเหมือนกันค่ะเมนูนี้ขอตั้งชื่อว่า
ยังไงเมนูอะไร
superfood detox
เฮ้ยมันคืออะไรอะคะ
เฮ้ย เมนูนี้คือเราจะรวมด้วยผลไม้เยอะแยะมากมายดูสิ
โอ้ โห
เอาง่ายๆนะซูเปอร์ฟรุตดีท็อกตัวนี้ส่วนผสมก็ไม่เยอะค่ะง่ายๆเลย
ค่ะ จ้า ค่ะ
ตัวนี้ต้องมีแน่นอนเจ้า
อืม
ผงของฟรุตโตร่าเตรียมมาหนึ่งซองแบบนี้อ่า
โอ้ นี่ ค่ะ
ตามด้วยผลไม้สดหลากหลายเลย
ค่ะ
อยากได้อะไรนี่มีทั้งส้มสตรอเบอรี่แอปเปิลสับปะรดมีหมดเลย
อ่า
อ่าแล้วก็ตามด้วยผลไม้อบแห้ง
จ้า
ตามใจชอบเลยนี่มีลูกเกดด้วย
ค่ะ อื
โอเคแล้วก็มีอันนี้ค่ะ
ม
โยเกิร์ตรสจืดหนึ่งถ้วย
โอ้โห
จัดไปเลย
ยอยากรู้แล้วทำยังไงอะคะค่ะ
ไปเริ่มกันเลยค่ะ ฉีกซองเจ้าฟรุตโตร่าก่อนนี่ฉีกง่าย
ค่ะ ครับผม
มีความพกพาง่าย
หุยฉีกง่ายมากเลยอะ
เฮ้ยพกไปต่างจังหวัด พกออกนอกบ้านมากินออฟฟิศกินที่บ้านได้หมดเลย
ดี ดีเลย
เออ จากนั้นค่ะ เทลงไปในถ้วยโยเกิร์ตที่เราเทแบบนี้เลย
ค่ะ โอ้ย
นี่
เทไปแบบนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ อ้าว อย่างนี้เลย แล้วก็คนค่ะ
เธอแล้วมันจะละลายเหรอ
เอาดู พี่แอมดู
หุยเหมือนเล่นมายากลเลย
นี่ เฮ้ย
เฮ้ย น่าเหลือเชื่อ
เฮ้ย ว้าว
คือมันละลายหมดเลยทุกคน
เลย
แล้วก็เปลี่ยนจากโยเกิร์ตรสธรรมชาติที่มันมีความเปรี้ยวของธรรมชาติ
เฮ้ย จริง
มีความหอม fruity mixed berry ด้วย
อ่า ใช่ คือเมื่อกี้เป็นโยเกิร์ตรสจืดใช่ไหม
ค่ะ
อันเนี้ยเหมือนแบบว่ากลายเป็น
เฮ้ย มันละลายหมดเลยนะเนี่ย
กลายเป็นโยเกิร์ตรส mixed berry เปลี่ยนสีไปเลยแป๊บเดียวเห็นไหม
โหยดีมากเลยอะ โอ้
หลับตายังแป๊บเดียวตื่นมาห้าวอ้าวงงเปลี่ยนสีไปแล้ว
โอ้ ดีมาก
คุณแอมคะจากนั้น
อ่ะจากนั้นค่ะ
ตามด้วยผลไม้ค่ะ
จ้ะ
ตามใจชอบเลย อย่างนี้ขอหยิบสตรอเบอรี่ก่อนเลยปึ๊บปึ๊บขออนุญาตเอาลงมาผสมแบบนี้นะ
ค่ะ อ๋อ
เราก็คือแค่แบบเอามาผสมนี่แอปเปิลผสมลงไปเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ คือเราอยากจะรับประทานผลไม้อะไรก็ใส่ไป
อืม ใช่เออ
นะคะตาม budget ในกระเป๋าของเราที่มี
เออ
ใครจะอะโวคาโดก็ใส่ใครจะสตรอเบอรี่มาทั้งสวนก็จัดอย่างนี้
จริง เออ ขอจัดแบบว่าจัดหนักจัดเต็มเลยใส่ผลไม้เยอะมาก
นี่ไง โอ้โหโอ้โห
ให้คุณเจ๊แอมเลยค่ะ
ฉันเชื่อว่าฉันอิ่มภายในถ้วยเดียวเฮ้ย
<laughs> เราผสมลงไปแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
นี่อัดแน่นเต็มๆจุกๆก็ตามด้วยพวกผลไม้อบแห้งนิดๆหน่อยๆโรยๆไป
อืม ทำไมคะ อ่ะ ก็จะได้บอกว่ามีอะไรที่เคี้ยวกรุบกรุบบ้าง
เออ
สนุกเพลินเพลิน
นี่เลยคนเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเกือบเสร็จแล้ว
จ้ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่
เกือบแล้วเหรอ ยังไม่เสร็จเหรอ
เราต้องมีถ้วยมาไงถ้วยน่ารักน่ารักแบบนี้เราเตรียมความพร้อมไว้
อ่ะได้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  มันจะได้มีแบบว่าแรงบันดาลใจในการรับประทานนะคะ
เออ เหมาะสำหรับแบบว่าสาวๆ คิ้วๆ อย่างเราดูสิขั้นตอนง่ายๆค่ะ
จ้า
แค่นี้เลยตักเข้าไปค่ะ
ค่ะ เออก็เลือกได้เลยนะว่าอยากจะให้แบบว่าผลไม้เยอะผลไม้น้อยหรือใครที่บอกว่าทานคนเดียว
นี่ปึ๊บ เออ
กินคนเดียว ไม่แบ่งใครก็ทั้งโบนี้ได้เลยเฮ้ยลักษณะมันแบบประหนึ่งว่าโยเกิร์ตโบว์ที่แบบว่าสาวทองหล่อเขาชอบกันนะคะ
อ่า ใช่ เฮ้ย จริง แต่วันนี้คือแบบว่าสามารถอร่อยได้ง่ายๆอยู่บ้าน
เห็นปะ เออ ใช่ถูกต้องเออ
นี่เดี๋ยวขออนุญาตเราต้องตกแต่ง
จ้า
โรยหน้าเพิ่ม
ได้ค่ะ นี
เราใส่เข้าไปผสมแล้วเราจะโรยหน้าด้วย
่ เฮ้ย โอ้โห
นี่ให้เยอะเลย
อัดแน่นไปเอก
เพื่อเจ้คนเดียว เดี๋ยวขออนุญาตแต่งให้มันสวยอีกสักนิดนึงก่อนนะ
อ่ะ ได้ ดีมากจ้ะ
โอเค
อ
นี่ แล้วก็
ืม
เจ๊คะ อันนี้ให้ฝีมือเจ๊เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ให้เจ๊ชิมด้วย แล้วเจ๊ก็ตกแต่งหน้าด้วยใบสะระแหน่เอง
อ่ะ ได้เลยค่ะอ่ะขออนุญาตนะใบสะระแหน่ขอใช้มือนิดนึงเนี่ยคุณขาอ่ะเติมแต่งด้วยความรัก
อ่า เฮ้ย
สักบอกว่าสองใบละกันจุบๆอย่างนี้
วางเป็นหัวใจเลย
นี่ไงอ้า
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
น่ารักไหมทุกคนพร้อมรับประทานกันเลยทีเดียวนะคะเมื่อกี้น้องทานของพี่รอบนี้เดี๋ยวพี่ทานของน้อง
อืม อ่า ชิมเลย
ไม่รู้จะตักตรงไหนก่อนเลยแน่นถ้วยเชียลูก
<laughs> จริง
เอออ่ะขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะคุณผู้ชมค่ะมาชิมกันว่า
อืม ลุ้น
เฮ้ยรสชาติของเขานะกับฟรุตโตร่าเนี่ยนะพอไปอยู่ในโยเกิร์ตนั้นเขาจะเป็นอย่างไร
อืม
อืม
เป็นไง
อืม
ขอมันมีกลิ่นหอมๆกลิ่นผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ
คือมันต้องเยือะมาก
ม
เพราะว่านอกจากสารสกัดเขาให้แบบ
อืม
mixed berry สิบเจ็ดชนิดแล้วอะ
อืม อืม
ตัวนี้มีของสดด้วย
อืมทำไปคนเดียวเลยเนี่ยปิดรายการไปคนเดียวเลยขอไปกินก่อนได้ไหม
โอเคต่อ เดี๋ยวก่อน อยู่กันก่อนแล้วค่อยไปกินทีเดียว
ไม่ได้เหรอ
ใจเย็นก่อนพี่แอม
หุย อร่อยมากทุกคน
โอ้ย
คือมันมีรสของโยเกิร์ตที่มันเป็นรสธรรมชาตินะคะ
อ่ะ
แล้วก็มันมีความหอมของ mixed berry จากฟรุตโตร่าของเรา
ใช่
พอพันผสานเข้าไปนะ มันลงตัวแบบนุ่มนวลมีความเปรี้ยวๆอมหวาน
โอ้โห
แต่ความหวานนั้นเป็นหวานจากหญ้าหวาน
เฮ้ย
กินแล้วไม่อ้วน
จริง อันนี้คือสบายใจได้
ใช่โหยดีมากเลยอ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนคะดูแล้วทำไมคะ
อืม
อย่ามัวแต่ดูเพลิน อยากจะมีเมนูดีๆแบบนี้
จริง
หรือว่าใครเนี่ยสะดวกนะจะมาชงดื่มแบบนี้เป็นแก้วนะคะ
เออ
ก็ต้องรีบค่ะ โทรเข้ามาสั่งซื้อกับเรากันได้เลย จัดไปกับโปรโมชั่นของเราในวันนี้นะคะ ปกติหนึ่งกล่องนะ บรรจุไปเลยสิบซอง
ค่ะ ค่ะ
รับประทานกันไปยาวๆหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
อืม
ราคาดีไหม
ดี แต่วันนี้พี่แอมมีโปรโมชั่นให้
ปกติดี วันนี้ดีกว่า
อืม
ใครที่เปิดมาเจอเราสองสาวแบบนี้
อ่า
บอกเลยทุกคนค่ะ เราไม่เคยขายได้ถูกขนาดนี้ วันนี้เราลดกันไปแบบจุกๆ
จริง
จัดไปเลยนะ สามกล่อง สามสิบซองนะคะราคาปกติอยู่ที่
อืม
สองพันเจ็ดสิบ บาท วันนี้เหลือเบาๆ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ
เฮ้ย
บาทเท่านั้น
ว้าวมาก
ว้าวเวอร์
แล้วนอกจากนี้ส่งฟรีถึงบ้านด้วยใช่ไหม
ทำไมจ๊ะ เฮ้ยใช่แล้
เออ
ว ดีมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนค่ะ
จริง
ใครอยากจะแบบว่าได้แบบ
อืม
เฮ้ยราคาดีราคาโดนใจทำไมคะ
ค่ะ
จัดไปในราคา
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบบาทนี่เลยเออ
ว้า ว
นอกจากนี้เก็บเงินปลายทางก็ได้
อ้าว
รับบัตรเครดิตก็ได้จองสิทธิ์ไว้ก่อนก็ได้
ใช่ อ๋อ โอ้โห
โทรมาแจ้งชื่อแจ้งเบอร์แจ้งที่อยู่ไว้
โอ้โห
แล้วพอเงินเข้าเงินเดือนออกพร้อมจ่าย
ค่ะ
ค่อยจ่ายแล้วเดี๋ยวทีมงานจัดส่งให้เลย
ครบถ้วน ดีมากเลยทุกคนนี่นะ
เออ
อยากจะให้ทุกคนค่ะ หันกลับมารักตัวเอง
อืม
หันกลับมาดูแลตัวเองกันหน่อย เปิดใจให้กับฟุตโตร่าค่ะ เพราะว่าการที่เรามีสุขภาพที่ดีขับถ่ายอย่างดีขับถ่ายง่าย
ใช่
ๆ มันจะส่งผลดีกับการใช้ชีวิตของเรา คุณรู้ไหมว่าการที่เราอ่ะเก็บสิ่งสกรปรกเอาไว้เนี่ยนะ
อืม อ๋อฮะ
มัน จะส่งผลเยอะไม่ใช่เพียงแค่
พวกลำไส้ของเราใช่ปะ
ใช่มะเร็งลำไส้
โอ้
ลำไส้แปรปรวนหรือเนี่ยแหละลิซี่มาแน่ถ้าหาก้ว่าไม่เอาสิ่งสกปรกออกแล้วยังไม่พอคุณสมองเนี่ย
โอ ย สมองยังไง
มันจะไปดึงสิ่งสกปรกขึ้นมาเลี้ยง
เฮ้ย
เฮ้ยเพราะฉะนั้นค่ะเปิดอกเปิดใจนะคะแล้วก็สั่งซื้อย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามั่นใจในฟูโตราได้เลยเพราะว่าเรามีบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมใช่เราไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนแล้วก็ยังไม่พอทุกคนค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะหลายคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยเป็นโรคนี้กินได้หรือไม่อย่างไรโทรเข้ามากริ้งกรังปรึกษาปัญหาสุขภาพกับเราได้ก่อน
เฮ้ย อืม ใช่ นั่นแหละ ใช่ อ่าฮะ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ใช่
อืม
ไว้ใจฟูโตราได้เลย
ใช
ใช่ไหม่วันนี้ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากเลยพี่แอม
จ้า อ่ะยังไง
เราให้ทั้งของดีๆมาแนะนำของดีบอกโปรโมชั่นบอกวิธีทำอาหารบอกหมดเลยเฮ้ยถือว่าวันนี้คุ้มมากๆสำหรับการฟังเราสองคนวันนี้
ถูกต้อง ใช่ เอ อ ถูกต้องเลยค่ะเพราะฉะนั้นย้ำนะคะเบอร์โทรศัพท์นะโทรเข้ามาสั่งซื้อกับเรากันได้เลยนะคะ
เออ ใช่
ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก หก สอง โทรเข้ามาได้หรือจะไลน์เข้ามา
ใช่หรือว่าอ่าไลน์ก็ได้
ยังไงคะ
S I W M T V
อ่ะ โอ้โห
Facebook ก็มีนะ
จ้า
ฟุตราไทยแลนด์เพจหลัก
ถามถามก่อนได้ เรามีบริการโทรแล้วคุยถามก่อนได้
ใช่ ดีมาก
เข้ามาปรึกษากันก่อนเลย
very good อ่ะแต่ว่าสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วขอไปเคลียร์เมนูตรงหน้าโยเกิร์ตเหลืออีกเยอะเลยขอไปกินกันก่อนนะคะทุกคนค่ะไว้เจอกับเรากันได้ใหม่สองสาวแบบนี้แน่นอนค่ะว่าเราจะมีสินค้าดีราคาดีกับ
อ๋ อ <laughs> ใช่ อืม อืม
Shop Dee
ดีเย
วันนี้เราสองคน้ขอตัวลากันไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
ใช่ แยกย้ายค่ะ